สวัสดีครับครูตั้มครับครูสอนหลักสูตรรถยนต์นะครับเรียนสอนขับรถนครปฐม อี.ไดรเวอร์ ครับผม
เอฟ ซี อยากรู้มาว่าการเป็นครูสอนขับรถอะยากไหม
ยากไหมครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของครูฝึกด้วยนะครับแล้วก็ความตั้งใจของนักเรียนด้วย
ครูตั้มเป็นครูสอนขับรถมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีครับ ตอนนี้ถ้าเกิดรวมอายุของโรงเรียนสอนขับรถนครปฐม อี.ไดรเวอร์ แล้วก็ อยู่ได้เกือบสิบปีแล้วนะครับ
แล้วช่วงอายุของนักเรียนค่ะมีอายุน้อยอายุมากสุดเนี่ยมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันยังไงบ้าง
อืมอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักเรียนที่อายุน้อยกว่านะครับก็จะเก่งเรื่องความจำ อ่านะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าใจในการสอนขับรถได้ง่ายกว่า นักเรียนที่อายุมากกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอะไรครับประสบการณ์แล้วก็กำลังใจครับ
อยากฝากอะไรกับคนที่มาเรียนขับรถแต่ลังเลอยู่ไม่กล้ามา
มาเลยครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับเรื่องการขับรถครับไม่ใช่แค่ขับเป็นครับเราต้องขับเป็นแล้วก็รู้กฎจราจรที่แท้จริงด้วยครับ อ่าไม่ใช่สอนเองที่บ้านได้นะครับของบางอย่างก็คือเราต้องมีเทคนิคในการเรียนนะครับเริ่มตั้งแต่การขึ้นรถลงรถนะครับรู้กฎจราจรกฎหมายจราจรนะครับแล้วก็สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในกฎหมายจราจรบ้านเราด้วยครับ ในอนาคตครับโรงเรียนสอนขับรถมีทุกอย่างครับ ให้เรา ศึกษาเรียนรู้จดจำแล้วก็นำไปใช้บนท้องถนนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับครูตั้มก็ขอฝากนะครับให้ทุกคนมาเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถนครปฐม อี.ไดรเวอร์ นะครับสาขาสามพรานเยอะๆนะครับก็จะมีครูตั้มนะครับแล้วก็ครูท่านอื่นนะครับคอยให้ความรู้สอนเรื่องเรียนการขับรถได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ ไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ